ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Project นะครับที่ผมอยากจะทำนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้นะนะครับผมอันนี้ก็ฟังเพลินๆไปนะ ถูกผิดยังไงก็ลองพิจารณาดูเอาเอานะครับเพื่อนๆนะครับนะครับผมเริ่มต้นนะครับ เกมนี้นะครับ Dream League Soccer นะครับ มันไม่ใช่เกมใหญ่ระดับโลกนะครับ มันไม่เหมือนแบบ เอฟ ซี Mobile หรือค่ายใหญ่ๆของ Garena อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ค่ายใหญ่นะครับนะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วแบบว่ามันรวดเร็วมันสนุกดีนะครับนะ ถึงว่ามันจะไม่สมจริงถึงแบบ เอฟ ซี Mobile นะครับ มันอาจจะไม่ถึงขนาดขนาดนั้นนะนะครับ เกมนี้นะครับทุกคนอ่ะสามารถเล่นได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับสำหรับมือใหม่นะครับนะ กว่าจะสร้าง ไอ ดี เกมขึ้นมาได้สักเกมเนี่ยสักสัก ไอ ดี เนี่ย มันใช้เวลานานมากๆนะครับนะ ใช้เวลาเป็นปีๆจริงๆนะเพื่อนๆสำหรับสายฟรีนะ ต่อให้เป็นสายเติมก็ตามนะ ก็ยากเหมือนกันนะครับนะ แต่มันก็จะเร็วขึ้นนะครับอ่ะนะครับ เรื่องความยากเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่สิ่งที่ผมอยากทำนะครับก็คือ ผมอยากเอ่อให้ใครสักคนเนี่ยสร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ แบบว่าเออแบบให้เพื่อนๆอ่ะหารายได้ หารายได้จากการแบบแข่งขันน่ะนะครับ แบบว่าใช้ฝีมือตัวเองอ่ะแข่งขันเพื่อจะจะจะได้รับเงินรางวัลอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เห็นภาพนะเอายกตัวอย่างฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลเดินสายในประเทศไทยนะครับนะเนี่ยเปรียบเสมือน Dream League Soccer นะครับ ฟุตบอลเดินสายเนี่ยเปรียบเสมือน Dream League Soccer นะครับถ้าเป็นฟุตบอลไทยลีกนะครับที่มันเป็นลีกใหญ่ระดับประเทศเราเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือน เอฟ ซี Mobile นะครับนะผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะนะครับบอลบอลเดินสายเนี่ยนะครับเขาก็ตะเวนแข่งขันนะครับชิงเงินรางวัลนู่นนี่นั่นใช่ไหมนะครับชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งแสน บาทอะไรประมาณเนี่ยแล้วเขาก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมบอลเดินสายนะครับนะครับเปรียบเสมือน Dream League Soccer เนี่ยที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมก็เลยอยากอยากอยากจะสร้าง Project หนึ่งขึ้นมาก็คือแบบว่าเออให้เพื่อนๆอ่ะมาสมัครแล้วก็ชิงเงินรางวัลนะครับ มาสมัครชิงเงินรางวัล โดยที่แบบอยากให้ใครสักคนอ่ะที่ที่เขามีความสามารถมากกว่าผมเนี่ยจัดทีมรับสมัครนะครับเออแล้วก็ ถ้าถ่ายทอดสดได้ยิ่งดีนะครับนะถ้าใครมีความรู้ทางด้านการถ่ายทอดสดนะ ก็ยิ่งดีนะครับผมถ้าถ้าสมมุติว่าเราทำได้เนี่ย ผมว่าเกมเนี่ยมันก็จะคึกคักมากขึ้นคนก็จะเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วครอบครัว Dream League Soccer เนี่ยเขาก็จะรู้จักกันมากขึ้นนะครับผมอยากทำแบบนี้อ่ะผมอยากทำ Project นี้มากๆนะครับ ผมเคยลองพยายามทำหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะครับมันไม่สำเร็จจริงๆเพราะว่าอะไรนะครับส่วนใหญ่อ่ะ มันจะมีคนสองกลุ่มนะเพื่อนๆคนสองกลุ่มก็คือเด็กเด็กเล่นเกมเนี่ยคือเด็กๆไปเลยอ่ะประมาณอายุไม่ถึงยี่สิบอ่ะประมาณนั้นน่ะ นะครับแบบเขาก็เล่นเฉยๆอ่ะเขาไม่ได้จริงจังนะครับ แล้วก็คนอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็อายุประมาณสามสิบขึ้นไปอ่ะคือแบบเขาเล่นฆ่าเวลาเล่นสนุกสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลยนะครับ นะ แล้วก็มันไม่มีใครเล่นจริงจังที่แบบสามารถเอามาสร้างรายได้ได้เหมือน เอฟ ซี Mobile อย่างเงี้ย เอฟ ซี Mobile เขาแบบเป็นค่ายใหญ่ไง มีแข่งขันระดับประเทศด้วยเห็นไหม ไปแข่งขันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขามีกลุ่มใหญ่ของเขานะครับ ผมก็เลยอยากให้ใครสักคนเนี่ยที่มีความสามารถนะครับมาทำ Project นี้ นะครับ เริ่มต้นจากรับสมัคร ชิงเงินรางวัลใครชนะได้ หนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทก็แล้วแต่จะสร้าง Project นั้นขึ้นมานะ นะครับ รับสมัครก็คนละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าชนะก็รับเงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะ ใช้ฝีมือตัวเองอ่ะมาแข่งขันนะครับเพื่อที่จะได้รับเงินรางวัลหรือถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ได้รับเงินรางวัลก็ เขาเรียกอะไรวะหาประสบการณ์มาร่วมสนุกด้วยกันอ่ะเพื่อนๆพอพอเข้าใจไหมที่ผมอยากจะสื่อนะผมพูดเป็นแบบภาษาทางการไม่เป็นนะครับ นั่นแหละความตั้งใจของผมคือแบบอยากให้เพื่อนๆอ่ะใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ย มาเล่นแล้วได้เงินรางวัลนะครับผมอยากทำแบบนี้จริงๆนะผมพยายามทำมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับ ผมทำถึงขั้นแบบสร้างกลุ่มแชทนะครับสร้างกลุ่มแชทมาเพื่อที่จะแบบ หาคนมาเล่นมาสมัครก็คนเข้ามารอประมาณ สามสี่ คนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายผมก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่า คนไม่มาสมัครคนมาสมัครก็บางคนก็เป็นคนไทยบางคนก็เป็นเด็ก โอนเงินด้วย wallet อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนก็เป็นพี่น้องฝั่งลาวนะครับนะเขาอาจจะไม่มีธนาคารไทยไม่สามารถโอนเงินกันได้อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบโอ้ทำไมมัน จุกจิกเยอะจังวะผมก็เลยถอดใจล้มเลิกไปหลายรอบมากนะครับสำหรับ Project แบบนี้นะ นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆคือแบบผมอยากให้เกมเนี่ยมันคึกคืนมากขึ้นนะครับ นะใครพอมีความสามารถสร้างกลุ่มได้นะครับจัดโปรแกรมการแข่งขันได้รับสมัคร มีเงินรับสมัครใครชนะก็ได้รับเงินรางวัลหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันคึกคืนขึ้นอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ นะครับผมอยากให้มันคึกคืนขึ้นแล้วแบบ ที่สำคัญเลยอันดับหนึ่งเลย ผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะหารายได้ด้วยฝีมือของตัวเอง นะครับ ถ้า มีแบบ ถ่ายทอดสดได้ด้วยอ่ะแบบว่าไลฟ์สดอ่ะไลฟ์สดในช่อง บ้านแดงหรือ TikTok อะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้แบบ อ่ะดูดูตัวอย่าง อาร์ โอ วี ก็ได้ที่เขาถ่ายทอดสดแบบนั้นน่ะ นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างจาก เอฟ ซี Mobile ก็ได้ที่เขามี การแข่งขันระดับประเทศอ่ะ ให้ผมอยากให้มันมีการถ่ายทอดสดแบบนั้นอ่ะ ถึงมันจะแบบ ถึงมันมันเป็นแค่เกมก็จริงนะเพื่อนๆนะครับ ถึงมัน ถึงว่ามันเป็นแค่เกมก็จริงนะ แต่ว่า มันก็แล้วแต่ความชอบอ่ะนะครับ ผมทำคลิปนี้ออกมาไม่รู้ว่าผมจะโดนใครด่าหรือเปล่านะ โอ้ยปัญญาอ่อนเล่นเกมมันจะจริงจังอะไรขนาดนั้น ผมกลัวคนพูดแบบนี้มากเลยนะครับ นะสำหรับใครที่ไม่ชอบฟุตบอลนะ ก็อย่าอย่าว่าผมเลยนะ ผมก็อยาก ทำให้วงการดรีมลีกซ็อกเกอร์ในประเทศไทยเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆแล้วกันนะ พูด <laughs> อาจจะพูดวกไปวนมางงนิดหน่อยนะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งขอคิดก่อน อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดแค่นี้แหละนะครับนะ ผมอยากสร้าง Project นี้ขึ้นมานะครับนะ ในอนาคตแล้วกันเนาะถ้าผมมีความสามารถมากกว่านี้นะครับนะ ผมก็อยากจะเปิด รับสมัคร การแข่งขันชิงเงินรางวัลนะครับนะ ก็ รายละเอียดแผนงานนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าทีหลังแล้วกันเนาะเผื่อเผื่อเผื่อมีใครสนใจนะ นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะ หารายได้จากการแข่งขันนี้จริง ๆ นะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะ หนึ่งเลยนะครับ มิตรภาพนะครับ เพื่อนๆจะได้มิตรภาพในกลุ่มแน่นอนนะครับ เป็นเพื่อนๆเป็นพี่น้องกันเนี่ยในกลุ่มแน่นอน ถ้าเพื่อนๆได้แชมป์เนี่ย เพื่อนๆก็จะเป็นที่รู้จักใช่ไหม เออได้แชมป์ได้เงินรางวัลได้ชื่อเสียงนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆไล่ step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะ ผมอยากให้เพื่อนๆหาเงินได้ด้วยฝีมือตัวเองนะครับ นะ ถ้า Project เนี่ยมันทำได้นะ สมมุตินะ ถ้า Project เนี่ยทำได้นะ ทั้งแบบ การแข่งขัน มีคนจัดตารางนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดไลฟ์สดเนี่ย ด้วยนะ ถ้าสองอย่างเนี่ยทำได้นะ ผมว่าโอ้โห เกมน่าจะคึกคืนมากกว่านี้ นะครับ นะ นะ ผมก็แค่ฝันฝันแล้วกันเนาะผมก็แค่ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งนะครับ มันน่าจะมีคนทำแบบนี้นะ นะครับ ตัวอย่างก็มีให้ดูแล้วนะครับ ตัวอย่างก็คือ นั่นแหละ พวก อาร์ โอ วี พวก เอฟ ซี Mobile นะครับนะ ที่เขาไลฟ์สด แข่งขันกันนะครับนะ มองให้เห็นภาพง่ายๆก็คือบอลเดินสายแล้วกันเพื่อนๆมีใครเคยดูบอลบอลเดินสายไหม เนี่ยบอลเดินสายเขาจะมีรับสมัครใช่ไหมรับสมัครทีมนู้นทีมนี้นะครับแล้วก็มาแข่งขันกันชิงเงินรางวัลใช่ไหม แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยเห็นไหม เนี่ยผมอยากให้ Dream League Soccer เนี่ย ของเราเนี่ยทำแบบบอลเดินสายนะครับเราจัดการขึ้นมาเองเลยไม่ต้องมีสปอนเซอร์หรอกนะครับแต่ถ้ามีก็ดีนะครับ นะ นะครับมีทั้งไลฟ์สดทั้ง การแข่งขันอย่างเงี้ย นะครับ เราไม่ต้องไปถึงระดับประเทศขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่าเรา Dream League Soccer เรา มันไม่ได้เป็นเกมหลักขนาดนั้นนะครับมันไม่เหมือนพวก Garena พวก เอฟ ซี Mobile FIFA อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น Project ที่ผมคิดไว้นะครับนะในอนาคตเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ นะครับผมก็อาจจะเห็นความพยายามของผมนะผมพยายามทำจริงๆนะเพื่อนๆอ่ะขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันอาจจะงงหน่อยนะ นะครับ ถามว่าผู้จัดได้อะไรนะครับ ผู้จัดได้อะไรก็คือ สมมุติว่าเพื่อนๆมาสมัครใช่ไหมเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะค่าสมัครหนึ่งร้อยบาท ชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ย รับสมัครยี่สิบทีมอย่างเงี้ย ยี่สิบทีมหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็น สองพัน บาทใช่ไหม สองพัน บาทเนี่ย ก็จะแบ่งรางวัล ที่หนึ่งได้ หนึ่งพัน บาทที่สองได้ห้าร้อยบาทที่สามได้สองร้อยบาทอะไรประมาณเนี้ยไล่ระดับ ไล่ระดับ ที่หนึ่งที่สองที่สามอ่ะแล้วเงินรางวัลที่เหลือ เอาไปไหนเงินรางวัลที่เหลือเนี่ย ก็จะให้ผู้จัดนะครับให้ผู้จัดก็คือแบบ พวกจัดตารางพวกไลฟ์สดอะไรเงี้ยเงินที่เหลือก็จะมากระจายในพวกที่สร้าง Project เนี่ยขึ้นมา เงินแค่เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆคง คงไม่คิดมากใช่ไหม เพราะว่าผู้จัดเขาก็ต้องเสียเวลามาจัดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนะครับมันมีอยู่รอบหนึ่งผมรับสมัครห้าทีม ทีมค่าสมัครทีมละยี่สิบบาทใครชนะเอาไปห้าสิบบาทนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันมีคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ไหม เอาแล้วเงินที่เหลือ ได้ ได้ไปฟรีๆเลยเหรอโดยที่ไม่ต้องแข่งเลยเหรออะไรเงี้ยเอ้า ทำไมคิดแบบนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ย ทำไมถึงมีคนคิดแบบนี้ ผู้จัดเขาก็ เขาก็อยากได้เงินเหมือนกันเอาพูดตรงๆเลยคนจัดเขาก็อยากได้เงินเหมือนกันเขาจะจัดให้ฟรีเหรอเขาจะนี่ได้ฟรีเหรอนะครับนะ คุณคุณแค่สมัครยี่สิบบาทเนี่ยเออถ้าใครชนะได้ที่หนึ่งได้ห้าสิบบาทที่สองได้สามสิบที่สามได้ยี่สิบอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วคนที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับซีซั่นหน้าก็มาสมัครใหม่เงินแค่ยี่สิบบาทนะครับแลกกับอะไรแลกกับความสนุก เออแล้วก็แลกกับมิตรภาพแลกกับชื่อเสียงที่จะได้กลับมานะครับนะ แลกกับชื่อเสียงที่จะได้กลับมานะครับ แล้วก็ได้มิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆแค่เงินสมัครแค่ยี่สิบบาทเนี่ยเออมันจะอะไรขนาดนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะสมัยก่อนนะที่ผมเคยอยากจัดแรกๆอ่ะมันมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้จริงๆนะครับ น่าจะเป็นเด็กกระโปรงกันแหละมาคอมเมนต์นะครับ นะ มันก็แค่ร่วมสนุกอ่ะอ่ะประมาณนั้นแหละ นะครับ มันก็ต้องมีเงินหมุนเวียนในองค์กร Dream League Soccer อ่ะ สำหรับผู้จัดนะ นะครับ แถมเงินรางวัลเนี่ยใครได้ที่หนึ่งเนี่ยได้เงินรางวัลเยอะเลยนะครับ ที่สองที่สามก็ไล่ระดับลงมานะ นะครับ มีใครเข้าใจที่ผมพูดไหมนะครับ อ่ะถ้าใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์หน่อยนะเพื่อนๆก็ฝากไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับนะให้คลิปเนี่ย มันกระจายไปหาผู้ที่แบบมีความคิดเหมือนกันกับผม หรือว่าอยากทำ Project นี้ร่วมกันกับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปในกลุ่มต่างๆหน่อยนะครับนะเผื่อมีใครเห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าไม่เห็นด้วยนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเคารพทุกคอมเมนต์ทุกความเห็นนะครับเพื่อนๆนะครับนะคลิปนี้อาจจะพูดงงหน่อยก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ชวบ